สิเอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับหยังมันก็คงบ่สมจะเอา แม่นเอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับเขาอ้ายก็ซัวเบิดปี คันสิเปรียบอ้ายคือจั่งนกเจ้า
ออม ได้ทุกเมนูเลยเนาะ อืม มีครบหมดเลย อันนี้กบ แก้วโลละแปดสิบบาทครับ
มันจะมกใจเห็นบ่
ปลา ปลาก็มี บ่บ่มีขี้ที่ปลานี่ หอมมาเล็กแค่ อันนี้หมกหน่อไม้
จ้า
อันนี้หมก
อันนี้หมกไก่
อันนี้หมกไก่
จ้า
อันนี้หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ก็มีหมก
ไหว
ฮะเอาไหวก็มี ปลาแดกบอง นี่ปู
ยังไม่ให้เอาออก ขาย
หอม
ยังไม่ได้เฮ็ด
อืม กล้วยหวีเท่าไหร่
กล้วยหวีเลยตอนนี้หวีหวียี่ห้าบาทยี่ห้าบาทสามสิบ
ยี่สิบห้าบาท นี่นี่ดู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 ครับนี่ ยี่สิบห้าบาท ใหญ่มากเลย ก็ขายอยู่ประมาณนั้นแหละแต่ของเราขายแค่ยี่สิบห้าบาท ถือว่าถูกดิ
สามสิบตัวน่ะ
อืม
ตัวนี้สามสิบ นี่ยี่ห้า
นี่หวายก็มีหวายก็ปลูกเองสิ
หวายปลูกเอง
นี่สวนบ้านเรานี่ไหม
สวยสวย
สวนบ้านเรานี่ไหม
สวนบ้านดงสวรรค์
สวนสวรรค์นี่ทั้งมัดเนี่ยเท่าไหร่
ทั้งมัดนี่สองร้อย
สองร้อยบาทอืมทั้งมัดนี่
สองร้อยบาท
โอ้สองร้อยบาท แต่ว่ามัดใหญ่มากแล้วนี่
ลำไยสวนธรรมดาลำไยกะโหลก
อ๋อลำไยก็สวน อยู่นี่คือบ้านหนองชาติ ขายดีขายดี
ลำไยก็ลำไย
มีชนิดเขามีชนิดปอกด้วยเนาะ กว่าจะปอก
อันนี้ยังไม่ปอก
ยังไม่ปอก
จ้ะ ยังไม่ปอก
สัตว์มา
ให้เขาปอก
จะทำประมาณกี่ไร่เขาอยู่นั่นนะ
ประมาณสามไร่สามงาน
สามไร่สิอืม
สามไร่สามงาน
กี่วันเขาได้ตัดทีนึงเนาะปล่อยไป ตัดได้ทีเยอะไหมหรือว่าตัดไปเรื่อย
ตัด ตัดทุกวัน
ตัดทุกวันเลย
ตัดทุกวัน
นี่เอ๊ะส่งที่ไหนไหม
ปลูกได้สามสิบกว่าปี
โอ้ย สามสิบกว่าปีแล้วปลูกนี่
จ้า
อยู่บ้านดงสวรรค์นี่นะ
ประมาณสามสิบห้าปีปลูก
นี่
ขายขายทุกปีเลย
ใครเนี่ย
สามสิบห้าปีนี่
เขามารับไหมมีคนมารับด้วยไปขายที่อื่นไหม
มี บางบางวันก็ วันละห้าร้อยหกร้อยตัด
อ๋อห้าร้อยหกร้อยบาทหรือว่ามัดนี่
จ้า มัดมัดมัด
ห้าร้อยหกร้อยมัดนี่นะ
มัดนี่มันมัดรวมกันเลยมัดละสองนี่สองร้อยนี่มันเป็นสองร้อย
อ๋อมัดแบบนี้ อืม
ถ้าแบ่งออกเป็นถ้าแบ่งออกเป็นละร้อยละร้อย
โอ้เด็กเข้าใจว่า เยอะนี่ คนที่บ้านเราดิมารับหรือคนที่
สาม สามสิบสามสิบต้น ร้อยหนึ่ง
อ๋อสามสิบต้นร้อยบาทอันนี้
จ้า จ้า
อันนี้แถมเยอะเลยนี่หกสิบต้นนี้ก็คือ สองร้อยบาท
สองร้อย
อืม
สองร้อย
ขายราคาส่งที่สวนก็มี
ฮะ
ถ้าคนจะซื้อก็ซื้อไปไปซื้ออยู่ที่สวนก็ได้มาขายวันหนึ่งขายโอ้ผมต้องไปที่สวนแล้วทั้งนั้นนะ
ขาย
โอเคเดี๋ยววันหลังผมไปสวนไปเที่ยวสวนครับ กุ้งสดๆกันเนี่ยได้ใส่เอาเนี่ยนะได้เลี้ยงไหม
คะ
ได้เลี้ยงไหม
บ่ได้เลี้ยงค่ะใส่เอานำไร่นาเลย
ไม่ใส่ ในนาตัวเองนะได้ปล่อยไหมหรือว่ามัน
บ่ได้ปล่อยค่ะ มันมาธรรมชาติ
เอ๊ะได้เยอะอยู่นะหนองชาติ มาจะใส่มากเลยทำยังไงไม่ตายอ่ะไม่ตายเนาะ
ไม่ตายค่ะ เพราะว่าเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาโลด
อ๋อ นี่ส่งที่ไหนไหม
บ่ได้ส่งไสค่ะ เพราะว่าบ่ได้ อั่น
ขายแต่กุ้งอย่างเดียวดีไหมขายตลอดไหมเนี่ย
ขายตลอดค่ะอยู่อยู่หน้าตลาดสดเลยค่ะ
ขายตลอดเลย เขาขายอยู่นั่นสิ
ค่ะ
อืม
ทุกวันเช้าเย็น
ขายทุกวันเลย นี่มาลองมามาขายตลาดนี้มาขายบ่อยไหม
อันนี้ บางมื้อขี้คร้านเข้าไปตลาดสดก็เลยมาแวะนี่
กุ้งเต้น อ๋อมานี่เลย
จ้า
ได้ขายกี่โมงตอนตลาดสด
ตอนเช้าบ่
อืม
ตอนเช้าประมาณหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้า
หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านี่
ค่ะ
แซ่บตัวนี้หน่อไม้ไล่อ่ะของแท้ตัวนี้
ไม้ไร่ครับหน่อไม้ไร่ แล้วเรียบร้อย
ราชินีหน่อไม้ตัวนี้หน่อไม้แซ่บตัวนี้
ไม่เลี้ยงก็แม่น
วาสนาได้แค่ซ้อมเบิ่งบ่ได้ครึ่งของเขา
ปูอ่ะ
ปูทอดปูทอดปูนึ่ง
ปูนึ่งเท่าไหร่จานเท่าไหร่ ยี่สิบบาทสุดยอด
จานห้าสิบ
ครับ ตลาดหนองชาติ
ยี่สิบ
หมากมาขายยังไง
พวงละยี่สิบบาทครับ
พวงนึงอ่ะยี่สิบบาท
พวงนี้ครับยี่สิบบาท
หมากเราเป็นหมากที่ไหนนะหมากไทยไหม
หมาก หมากบ้านเองนะครับปลูกเองครับ
ปลูกแถวบ้านเราเนี่ยนะ
ครับผม
มาปลูกเอง
อยู่บ้าน
ก็มีหมากมีโพนเป็น
เจ็ดต้น
ป้าได้ขายดี มีครบเลย มีครบทุกอย่าง
ครับ
อยู่นี่
ของของธรรมชาติของหาเองทุกอย่างซื้อแต่ไก่
หน่อไม้นี่เด้หน่อไม้เนี่ย
หน่อไม้นี่ก็หาเอาครับที่ที่ลำห้วย
นี่ อืม
หาในป่า
อืม อ่าหน่อคาก็มี
หาเองสินค้าหาเอง
ปลาช่อน ชาวบ้านหาเองหมดทุกอย่างเนาะ
ครับ
ไม่ได้ซื้อได้หาซื้อบางอย่าง
ขายก็ปลูกเอง
ปลูกเองปลูกเองมาขายเองหมด
ครับ
นี่หมดเลยอันนี้คืออะไรเนี่ย
ทำเองอันนี้ทำมาเป็นจ้า
อ๋อ
สีไหว้พระ
ไอ้สี
เข้าพรรษา
หมากก็มีหมากบ้านเรานี่นะ
บ้าน
ปลา ปลานี่ไม่ได้ซื้อไหม
หาเอง
หาเองหมดเลย
จ้า
อ๋อ
ป้าเสด็จ
กุ้งเต้นกุ้งเต้นจริงๆเต้นเนี่ยตึ๊ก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  กุ้งเต้น มาทำ
นี่บ่ได้เอิ้นปลาด็อกเตอร์บ่
เอาไหม ปลาปลาหมอน่ะ เออนี่ หอยก็มี ปลาอันนี้ปลาอะไร
ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนเหรอปลาช่อนเหมือนกัน
อันนี้ปลาหมอแดดเดียว
โอ้ โอ้ยี่สิบบาท
จ้ายี่สิบบาท
จานละยี่สิบ นึ่งมาให้อย่างดี
ปูนานึ่งค่ะ
นึ่งอย่างดี ครับ ตลาดหนองชาติห้าบาทเอง บุ้ง นี่สิบบาท ขายยังไงเห็ดปวกนี่ นี่ก็มีอันนี้นึ่งแล้ว นึ่งขายถุงยังไง
ถุงยี่สิบ
อันนี้สามถุงยี่สิบ
นี่ถุงยี่สิบ
นี่สามถุงยี่สิบ อันนี้สิบบาทก็มี อืม ขายพวงละแค่ไหนฮะ
ขายโลละสองร้อยจ้า
อ๋อกิโลนึงนะสิ
จ้า
นี่ผักอะไร
ผักกระแยงซื้อหา
ผักกระแยงสิ
ซื้อสองขีดสาม
กี่บาทครับเนี่ย
ห้าบาท
ห้าบาทสิ อันนี้ก็ได้นี่กี่บาทอันนี้สิบบาท ห้าสิบบาทห้าบาทยายขาย น่าซื้อ นี่ นี่นี่ดูตัวเลข ห้าบาท อันเนี้ย บาท แพง ปลูกเองขายเอง ยี่สิบบาท น่าซื้อมากเลย สิบบาท ไปถูกไหมเลย ส้มตีนดิ ส้มตีนควายส้มตีนวัว เพราะว่าเพราะว่าส้มตีนก็ส่วนมากคนที่ ส้มตีนถุงละยี่สิบบาท
เดี๋ยวแม่ซื้ออันนี้ก่อน
ทำเองเนาะ
อันนี้ทำเอง
ทำเองทุกอย่าง
เป็นเป็นระบอค่ะ
พร้อมกิน กินได้
สามถุงห้าสิบเลยบอ
อ้าวบ่ได้ลูกงัวแพงแพง กินงัวแพง
เอามาต้มเนาะมาต้มแล้วก็ทำ ต้มให้เปื่อยๆ ต้มตีนวัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ซื้อของก่อนไป
ผักหอม ขออะไรครับเนี่ย
แมงแข้งจ้ะ
แมงเคงอะไรครับเนี่ย
แข้งต้นแดง
ฮะ
แข้งต้นแดง
ต้นแดงก็มีสิก็มีมีหมดต้นแดงกับต้นจิกเนาะ มันต้นชนิดในนี้คือ
มันสีใบเหลืองๆมันจะจับไม่มัน
อ๋อ
มัน
อันนี้อยู่ในถุงนี้ครับ
จ้ะ
อยู่ในถุงนี่คือ
แมง
แมงแคง แมงแคงอะไรนะ
นี่ย้ายไปหาย้ายไปหา
เอาตีไปหายังไง ได้ ไปเก็บเอาตี
จ้ะ
กินได้เหมือนกันทุกอย่างเนาะ
ได้
มีรสชาติเหมือนกันทุกอย่าง
หอม
หอมคือกัน
เจ้านี่
หอมเหมือนแมงแคงทุกอย่าง
เก็บที่บ้าน
แมงแคงแดงอยู่กับต้นแดงอันนี้
จ้ะต้นแดง
อืมนี่อยู่กับต้นแดง
บาทนี่ละบาทสิแมงแคง
ขายดี ขายที่คนสั่งผมเยอะเลย
ใช่ละลูกใช่ละทั่วประเทศเลย
ก็ประเทศ
แข้งนั่น
แมงแคงอะไรน่ะ
อันนี้เดียวกันอะไรไม่แข้งต้นแดง
ต้นแดงสิ
ใช่ค่ะ
เนี่ยอันนี้ถุงละเท่าไหร่
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทสินะ
ห้าสิบ
อยู่ในทาง
ยกขึ้นดูเลยก็ได้ค่ะยกขึ้นเลย
ฮาร์ดนี่ มันรสชาติเหมือนกันแมงแคงอันจิกอะไรนะ
แมงแคงคอค่ะ
มันแมงแคงคอสิแต่ว่าตัวนี้มันตัวเล็กเนาะ
เห็ดหอมเหมือนกันเลย
นี่
ขายขายขาย
ถุงละยี่สิบอันนี้ ดูผมไม่รู้จักว่ามันจะมี อันนี้คือเห็ด
อยู่ตะ เห็ด
เห็ดอะไรมันเล็กดีจัง
อันนี้เห็ดเห็ดนามุม
ฮะ
เห็ดนามุมนาเมา
น้ำ
ค่ะ
อาร์ต กินได้หมดเนาะ ไม่ได้อะไรเลยเนาะ
ห้าสิบบาทหมดเลยค่ะราคาเดียวกัน
มีตั้งหลายสีเนาะ
จ้ามันจะมี กอแดงกอขาวอันนี้กอแดงกอขาวเห็ดเงี้ยงกอดูกเห็ดทาน
อืม เห็ดกอเล็ก เห็ดกอเห็ดอะไรนะบ้านเราเรียกอะไรนะ
เห็ดกอนี่แหละค่ะรวมๆแล้วก็เห็ดดินเห็ดกอ
อ๋อ
ค่ะเราจะเรียกรวมเลย
อืมดอกเล็กๆไงเอ้ยเอายังไงมันไม่ได้ดอกเล็กจัง
ค่ะ เขี่ยได้ค่ะ
เคี่ยวติ
เขี่ยใบตองค่ะ
อืม อืมเห็ดบ้านเราตอนนี้อยู่หนองชาติ
ตลาดน้องชาติค่ะวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ
ตลาดหนองชาติ จันทร์พุธศุกร์สามวัน
ค่ะ
ของพื้นบ้านวันนี้ฮะ
พื้นบ้าน
เห็ดจ้าเห็ด
อันนี้เห็ดดำก็มี
ค่ะเห็ดทานค่ะเห็ด
เห็ดทานเห็ดดำกองละเท่าไหร่
กองละห้าสิบค่ะ
กองละห้าสิบบาท บาท ดำดีจังเนาะ เห็ดดำ
จำทั้งเนื้อเลย
<laughs> ดำดำยังไก่ดำเลย
ค่ะ
อันนี้เห็ดอะไร
อันนี้เห็ด เห็ดขาเหลืองค่ะ
อืม
เออเห็ดยังเก่น้องดา
สีเหลืองครับ
น้องดาเห็ดยังเนี่ยน้องดา นี่แหม่
อะไรคะเห็ดดอกบัวจ้า
เห็ดยังเนี่ย เห็ดดอกบะอื้อว่าสันเป็นว่า
อืม
<laughs> แต่ทางนี้เอ้ย
อันนี้อันนี้เห็ดอะไร
หน้ามุมหน้าเมาค่ะ
หน้ามุมหน้าเมาสิ
ค่ะ
อืมบ้าดอกเล็กๆลูกดอกเล็กๆเนาะ
ค่ะ
นี่ วันนี้เรื่องของเห็ดทั้งนั้นเลยเห็ดเต็ม
เห็ดเห็ดนี่ก็เห็ดเห็ดค่ะ
เห็ดโอ้ยเห็ด
เห็ดอันนี้เห็ดปลูก
นี่อันนี้มันเล็กจังไงผมไม่เคยเห็นว่ามันดอกเล็กนี่
เห็ดปลวก
นี่
ปวดค่ะเห็ดปวดน้ำ
เห็ดปวก
ปลวกน้อยมันเพิ่งจะออก
เห็ดปวกแต่ว่าดอก
ปวดน้ำฝนจ้า
น้ำฝนสิแต่ว่ามันแข็งดีเนาะ
อ่า แข็งค่ะ
อืม นี่
ล่างให้แล้วค่ะ
มา
ได้ได้
มาตลาดหนองชาติครับตลาดพื้นบ้านอาหารพื้นบ้าน
มีแต่เห็ดเห็ดค่ะ
ขายถูกถูกไม่แพงแต่ว่าเพราะว่าแถวนี้มันเป็น ชาวบ้านมาหามาขายเอง
ค่ะ
เห็ดนี่ก็เห็ดนี่ก็เห็ดบ้านเห็ดผูก
ค่ะ เห็ดปลูกค่ะ
เห็ดผูก นี่เขาเรียกเห็ดอะไรนะ
เห็ดขอนขาวค่ะ
เห็ดขอนขาวอันนี้เห็ด
อันนี้เห็ดนางฟ้า
อันนี้เห็ดนางฟ้านะอันนี้แถวนี้ก็มีแต่เห็ดอย่างเดียว
ค่ะ
โอเคครับผม ถ้าจะมาซื้อต้องมาที่ตลาดอะไรนะ
ค่ะ
ตลาดหนองชาติ โอ้นี่ก็เต็มตะกร้าเลยเพิ่งหามาเลย
ครับผม
เพิ่งหามาเลือกซื้อมา
ของน้องน้องเมีย
อ๋อผมขอดูหน่อยนี่นี่นี่เอามาตลาดนี่ตลาดขายตลาดหนองชาติ
เห็ด
อะไรเห็ดระบาดแล้วตอนนี้
ครับ
ขอบคุณครับ มาทัน ตอนนี้ ของป่าเยอะเลย วันนี้ก็มีเห็ดนี่ดอกใหญ่หน่อย
จ้ามันขายมันอยากเบิดแน่ล่ะจ้า
โอ้ขายหมดแล้ว
จ้า
อ๋อครับต้องมาเร็วกว่านี้นี่ขนาดผมมาบ่ายสามโมงนั่นนี่
มันเหลือ จ้า ได้มาสิบกว่ากอง
โอ้สิบกว่ากองแล้วนะ
ได้หนึ่งมัด
ถ้าเขาทำไมเขามาขายมาซื้อเร็วนะเพราะว่า
จ้า
ดอกขาวๆน่ากินทั้งนั้นเลย
คันคันคันล่างแล้วพระเจ้าจะซื้อดีพ่อม
อ๋อใช่ไฮะ
อันนี้ล่างแล้ว
อ๋อถ้าล้างแล้วเขาขี้เกียจไปล้างอีก
จ้า
อ๋อแบบนี้เอง ยายมาขายนี่ประจำไหม
ขายประจำจ้ะ
อืมตลาดหนองชาติเราเนาะของป่าเยอะเลยช่วงนี้เห็ดระบาดเห็ดออก
จ้า เห็ดป่าออกช่วงนี้
อืมเห็ดป่า อันนี้กบ กบบ้านหรือกบนา กบนานี่ติ อืม กบน้อยเขาเรียกว่ากบน้อยเนาะ เพราะวันนั้นผมเห็นเขาป่นตำตำอยู่
ต้มส้มก็ดี
ต้มส้ม ผมเห็นเขาป่นนะให้ผมดูผมว่าโอ้ ก็ป่นแล้วก็กินกับผักไง
ปิ้งแล้วก็
เคยกินอยู่บ่ค่ะ
ครบหน่อยเขาต้มปนเนาะ
อืมต้มป่น
เคยกินอยู่บ่ค่ะ
ไม่
จ้า
ปลาส้มก็ นี่
นี่ดอกไอ้ว่านไฟค่ะ
ไปบ้านไผ่สิ ดอกใหญ่มากเลย โอเคแค่เห็นแต่ดอกพวกขา ทำอะไรกิน
ทำอะไรกินเหรอกินกับซุปหน่อไม้
นี่อ๋อซุปหน่อไม้เนี่ยนะ
จ้า อ่าซุปหน่อไม้
หน่อไม้
กันซุปหน่อไม้
ตลาด ที่นี่คือตลาดหนองชาติ มีวันจันทร์แล้วก็พุธศุกร์ สามวันคืนนี้ เอาต่อก็มีทีนี้ ต่อก็มีไอ้พวกปูนี่ไปเอามายังไงครับ
จับมาโลดแล้วตามทุ่งนา
ไปเลาะเอาตามทุ่งนาสิ อืม ต้องไปเลาะเก็บตามทุ่งนา นี่กุ้ง กุ้งสุกแล้วก็มีถุงละ ยี่สิบบาท ว่าอย่างนี้สิ
เอานี่
ถุงละห้าสิบ
ห้าสิบจ้าห้าสิบ
อันนี้นึ่งแล้วเนาะนึ่งสุกยัง
สดสดค่ะ
สุกแล้วจ้า
อ๋อยังไม่ยังไม่สุกเนาะ
เห็ดปวกสดสด
บ่แม่นกบเลี้ยงจ้าใส่เอา
อ๋อสดอยู่ ผมนึกว่ามันสุกแล้ว
สุกแล้วสุก
ยังไม่สุก
อ๋อยังไม่สุก
แล้ว
ค่ะ
อ๋อเพิ่งล้าง
อันนี้ยังไม่สุกนี่
ค่ะ
จานเท่าไหร่
จานละห้าสิบบาท
จานละห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทเสร็จรับมาหรือว่าหาเองฮะ
อุ้ยไปใส่เอง
หาเองค่ะ
หาเองหมดสิ
หาเองใส่เอง
อืม บ้านบ้านเลยของบ้านบ้านเลย ถ้าบ้านหาเองขายเองทุกอย่าง ขายดีเลยเห็ด นู่นลุมโดนลุม รางวัลที่หนึ่งก็มี สามสิบล้านสี่สิบล้าน มาหัวโอดหนุน
จัดเลยจัดเลย
จัดเลยเอานี่แหละเอาหกล้าน หกล้านนะ สองใบ สองใบนะโอเคเอาหกล้าน
ครับโอเคทำ
โอเคสองใบเฮ้ยเอา
จ้ะ
เรียกว่าเลี้ยงหรือว่าหา
หาจ้ะ
หาหากบ อืมหาเอง
ยายสบา
ยี่สิบบาทน้ำชิมเบิ้งกินเบิ้งบาท
น้ำมะนาวทำไมถูกเนาะสิบบาท
มะนาวไร้เม็ดจ้านี่นะ
เอาไรเม็ดด้วยดิ
ฮะ
สิบบาทเอง
สิบบาท
ถูกมากเลย ไรเม็ดด้วย
ปู
ครับ
สะแงง
ปูสด
จ้า
เอา
พักสะแงง
ไอ ไปหายังไงให้มันได้เยอะฮะ
หาตามทุ่งนา
ไปหาเอาแบบไหนไปส่งตอนกลางคืนไหมหรือว่าไป
กลางวันก็ได้
ตอนกลางวันเนี่ยนะ
จ้า
ไปลกเก็บหรือไปขุดเอาเก็บเอา
ไปลงเก็บ จ้า
ตามทุ่งนาน่ะ
จ้าปกติเขาว่าเลี้ยงขายก็ได้อันนี้แต่มาเก็บขายอย่างเดียวไม่ได้เลี้ยง
อืม อ๋อเก็บอย่างเดียวสิ
จ้า
อ๋อนู่นน่ะดูดูดูปู
อืมแต่ตัวใหญ่
อืม
สามถุงห้าสิบค่ะ
สามถุงห้าสิบโอ้ไปเดินหายากมากเลยนะ
ค่ะ หายาก
ดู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 ปูนา
ปูนา อืม
หาเองมาขายเอง
ค่ะ หาเองขายเอง
ปู แล้วก็ กว่าจะได้มาเนาะ
ค่ะ
ไปลอกเก็บเอาตอนกลางวันเนี่ยนะ
ตอนตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นนึ่งข้าว
อ๋อ ตอนที่เราตื่นขึ้นมานึ่งข้าวตอนเช้าเราก็เลาะไปเก็บนี่ก่อนตามทุ่งนา
จ้า ค่ะ จ้า
ทุ่งนาทั่วไปทุ่งนาใครก็ได้ไม่รู้ว่าทุ่งนาตัวเอง
ค่ะ
ไม่อย่าไปเก็บของเขาไม่เหี่ยว
เอานา
เอาตี <laughs> นาตัวเอง โอ้โห
นาที่เขาไม่ดำข้าวนะ
อ๋อนาที่เขาไม่ดำข้าวสิอ๋อไปลอกเก็บมามันก็ลอยอยู่ตามน้ำสิ
แมน
ข้าวก็มี
จ้า
ค่ะข้าวก็มีเอายังบ่แม่
ตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้ตะขาก็มี
ตะไคร้ไม่ได้มัดแต่อะไรห้าบาทอันนี้สิบบาท
อะไรห้าบาทอะตะไคร้เน่ะ
จ้ะมัดละห้าบาท
นี่
เอาไหม
อัน ไม่เอา
ไม่เอาเขาโฆษณา
ผมไม่ได้แต่ว่านี่ว่าห้าบาทที่อื่นไม่ได้แล้วมันก็บอกนี่ห้าบาทนี่ห้าบาทบ้านเราจริงๆห้าบาทซื้อจะกินอะไรมาเดินมาตลาดง่ายๆดีเนาะ
แม่น
ค่ะ
ห้าบาท
อืม
<laughs> ได้มาขายอยู่นี่ประจำเนาะ
กันได้
จ้ะ
ตลาดหนองชาติตอนเย็นก็มาปลูกเองขายเอง
จ้ะ
ใช่ไหมดีครับอยู่แบบเนี้ยเพิ่งอาศัยแล้วก็หาเองปลูกเองเหลือ ปลูกกินเองเหลือก็มาขาย
ผมม่วงใครใหญ่
เอาม่วงเก้าบาทจ้ะ
ยาย แต่คนชอบไอ้นี่อันนี้
เอาจะเศร้าเนาะ
ม่วงม่วงใส่ใหญ่
เศร้าหน้าเศร้าหลัง เอาเศร้าหรือเอาหมด
นี่
เอาเศร้าเดียว
เอาฟองไหน
ตอนนี้ก็เอารู้
ในเรามี
เห็ดระบาดมากเลยตอนนี้ ฟักทองก็มีนะทำน่ากินดี นะ
เดินมาถ่ายเอาพริกสดหน่อยด้วย
ครับ
ไร่ปูหาอะไร
นี่
อ่า
เก็บขายตลอดปีนะ
ตลอดปีขายยอดละขายหัว
ห้าอะไร ขายเฉพาะนี่ ขายเก็บมาขายตลาดนี้ไปขายที่อื่นไหม
ตลาดพวก
อ๋อส่งตลาดนำ
ตลาดใหญ่ด้วยสามกำซาว
อ๋อสามกรัมยี่สิบนี่นะ
จ้า
ถ้าเราไปขายนี่อันนี้คือสามกรัม
จ้า
ขายยี่สิบบาท
จ้า
เขาไปแบ่งอีกไหมเขาส่งแต่เขาไปแบ่ง
เขาเขาก็แบ่งแล้วเขาก็ได้กำไรสิบบาท
อ๋อสามกรัมสิบอยู่แล้วรับที่สวนหรือว่าไปส่ง
จ้า มาเอาอยู่นี่แหละ
เอามาเอาที่เนี่ยตลาดนี่นะ
บอไปส่งเขาตลาด
แล้วได้ทำแบบนี้ให้เขาไหมเราได้ปอกไหมอ๋อปอก ปอกให้แบบนี้นะ
ทำอย่างนี้แหละ
จัดชุดนี่นะ อืมได้ส่งเลยแต่ก็พอซื้อเนาะ ยี่สิบบาท ป้าสิบบาทหนึ่งไหม
อืม
กำบักยาวเนาะ
อืม แต่ป่านแม่เนี่ย
ปลูกเองสิ
ฮะ
ปลูกเองเนี่ยฮะ
จ้า
ปลูกเองขายเองแต่ป่านนี้เป็นอะไร
จ้า เออ
เอ๊บนั่น ให้ขายดี
ไม่ใช่แม่ของ
ตัวปู อย่างละสิบบาท
ปลูกเองแตง
นี่กระเจียว
กระเจียวหวาน
กระเจียวหวานสิบบาท เอาไปนี่กระเจียวหวาน นี่กระเจียวหวาน เจียวหวานสิบบาท
จ้า
แมงก็มีหมกหอมปลาเซี่ยวติ
นี่เรียกตัวมันเขาเรียกตัวอะไร
เอาติ
ตัวยังเขาเรียกตัวยังหัน
ผมไม่รู้หรอก
มันไม่รู้จะไปประกาศขายเขาว่าจังไหนบ่นี้
ผม
อาหารเกาหลีตัวนี้
เกาหลีติ
กีฟอร์ด
ที่ซ้อน เอามา
แมงจิกซอน
แล้วก็ชอบคนตลาด อ่อนๆเลยใช่ไหมนี่ต้นเล็กมันติ
จ้า อ่า
ปลูกไหมครับเนี่ย
อืมเก็บเอามาตะ
ไม่ไปเก็บสิธรรมชาติสิ
จ้าทุ่งนา เก็บกระปูแล้วก็เก็บสะแงงด้วย
อืม อ๋อเก็บปูแล้วก็เก็บผักนี่มันอยู่ด้วยกันนะมันอยู่ตามทุ่งนา
อ่า
ถ้าไม่ได้ปลูกข้ามมันขึ้นอันนี้ขึ้นแทน
ขึ้นเอง
อืมขึ้นเอง
จานยี่สิบบาท เลือกมาเลย
นี่ชอบตรงนี้เลยห้าบาทตลาด ผมถ่ายให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ผมมาประมาณบ่าย สามโมง
เลือกหน่อย
บ่ายสามโมงครึ่ง
สิเอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับหยังมันก็คงบ่สมจะเอา แม่นเอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับเขาอ้ายก็สัวเบิดปี